พี่ณเดชน์ได้ไหมพี่ณเดชน์เออเออนิดนึงนิดนึงเป็นคนยังไงหรือยังไงเรา
พี่ณเดชน์ เป็นรักแท้
ไม่ใช่หรอ
เขาเป็นรักแท้
รักแท้ของเรา
เขาเป็นรักแท้ของพี่
โอเคอันนี้คือการเสนอตัวหนึ่ง
อันนี้เป็นบทบาทเขาบังคับมาพูด
อ่า
พี่ณเดชน์เหรอครับยังไม่เคยยังไม่เคยมีโอกาสร่วมงานด้วย
แล้วเราแล้วเราประทับใจอะไรในตัวเขา
คือเป็นชอบ
แล้วมองมองมองว่าเขาเป็นคนยังไง
มองว่าเป็นคนยังไง คือจริงๆ ได้มีโอกาสเจอพี่ณเดชน์น่าจะเป็นงานแต่งพี่คิมเบอร์รี่มั้งครับผมได้คุยกันนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยพี่ณเดชน์เขาก็เขาก็น่ารักครับเขาก็เป็นคนที่แบบว่าเหมือนเป็นคนตลกเป็นคนแบบ
อืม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 
entertain คนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จริงๆถามว่าประทับใจอะไรในตัวเขาจริงๆชอบชอบผลงานเขามากกว่า
อืมอืม อ่า
เพราะว่าตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่ดูละครเยอะใช่ไหมครับแล้วพี่ก็ชอบดูละครพี่ณเดชน์อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
นางฟ้าสายชลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือดูทุกเรื่องแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นเป็นดาราท่านหนึ่งที่แบบเราเราปลื้มมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างงี้มากกว่าใช
อ่า เอาเหมือนโตมากับการดูละคร่ของพี่ณเดชน์อืมอืม
ใช่ครับเหมือนเขาก็เป็นแบบเป็นแบบเป็นดาราที่แบบชื่นชอบมากๆตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็ชอบอยู่
เนาะน่าปลื้มใจ อืม